วันนี้ที่ตำบลสามพระยาอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีพลอากาศเอกชลิต พุกผาสุของคมนตรีในฐานะประธานกรรมการที่ปรึกษาผู้ทรงคุณวุฒิฝนหลวงพร้อมด้วยนายจรัลธาดากรรณสูตองคมนตรีรองประธานกรรมการที่ปรึกษาผู้ทรงคุณวุฒิฝนหลวงรวมเป็นประธานในพิธีวางศิลาฤกษ์ศูนย์ถ่ายทอดเทคโนโลยีด้านการดัดแปรสภาพอากาศตามตำราฝนหลวงพระราชทาน โดยจัดสร้างขึ้นบนที่ราชพัสดุเนื้อที่ ห้าสิบ ไร่ระยะเวลาก่อสร้างปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรพระบิดาแห่งฝนหลวงที่พระราชทานตำราฝนหลวงให้ใช้เป็นแนวทางในการปฏิบัติการฝนหลวงให้เกิดประสิทธิภาพอย่างสูงสุดในการช่วยเหลือราษฎรให้พ้นจากวิกฤตภัยแล้งเพื่อสนองพระราชดำรัสพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการบรรเทาและแก้ไขปัญหาภัยแล้งให้กับประชาชนด้วยการเพิ่มศักยภาพการปฏิบัติการฝนหลวงในพื้นที่ภาคใต้ตอนบนเพิ่มปริมาณน้ำในพื้นที่การเกษตรป่าไม้และเขื่อนเก็บกักน้ำแก้ไขภาวะภัยแล้งให้แก่เกษตรกรและประชาชนในพื้นที่ประกอบด้วยอาคารพิพิธภัณฑ์พระบิดาแห่งฝนหลวงศูนย์ถ่ายทอดเทคโนโลยีด้านการดัดแปรสภาพอากาศและศูนย์ปฏิบัติการฝนหลวงภาคใต้ตอนบน ทั้งนี้เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ฝึกฝนด้านการปฏิบัติการฝนหลวงแบบครบวงจรสำหรับบุคลากรที่ปฏิบัติงานด้านการปฏิบัติการฝนหลวงของกรมฝนหลวงและการบินเกษตร สำหรับพิพิธภัณฑ์พระบิดาแห่งฝนหลวงเป็นอาคารสูงสามชั้นพร้อมชั้นลอยโดมแก้วมีจุดชมวิวสามร้อยหกสิบองศาภายในจัดแสดงองค์ความรู้เกี่ยวกับโครงการฝนหลวงอาทิความเป็นมาและเทคนิคการทำฝนตามตำราฝนหลวงพระราชทานการบริหารจัดการน้ำตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำและปลายน้ำ และต่อจากนั้นองคมนตรีพร้อมด้วยคณะผู้บริหารข้าราชการกรมฝนหลวงและการบินเกษตรเดินทางไปยังศูนย์ฝนหลวงหัวหินสนามบินบ่อฝ้ายอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ในการนี้องคมนตรีได้เป็นประธานในพิธีน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรพระบิดาแห่งฝนหลวง สำหรับศูนย์ฝนหลวงหัวหินสนามบินบ่อฝ้ายนี้เป็นสถานที่ประวัติศาสตร์สำคัญเกี่ยวข้องกับโครงการพระราชดำริฝนหลวงคือพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรรัชกาลที่เก้ามีพระราชกระแสให้ใช้เป็นฐานปฏิบัติการหลักในการวิจัยค้นคว้าทดลองเพื่อพัฒนาขั้นตอนกรรมวิธีและเทคนิคในการปฏิบัติการฝนหลวงมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบส อง กรมการบินพาณิชย์ได้จัดอาคารท่าอากาศยานในขณะนั้นให้เป็นสถานที่ทรงงานและเรียกว่าศาลาที่ประทับ และเมื่อวันที่ สามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ รัชกาลที่ เก้า ได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมศูนย์ฝนหลวงหัวหิน และคณะปฏิบัติการฝนหลวงพิเศษเคลื่อนที่เร็วติดตามพระองค์ ในการนั้นทรงบรรยายการทำฝนหลวงพระราชทานแก่นักเรียนโรงเรียนวังไกลกังวล ในรายการศึกษาทัศน์ของมูลนิธิการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม ปัจจุบันกรมฝนหลวงและการบินเกษตรได้น้อมนำแนวพระราชดำริตำราฝนหลวงพระราชทานมาเป็นแนวทางในการปฏิบัติการฝนหลวงเพื่อสนองพระราชปณิธานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงสืบสานรักษาและต่อยอดโครงการพระราชดำริฝนหลวงในการแก้ไขปัญหาภัยแล้งเพื่อช่วยเหลือราษฎรที่ประสบกับความเดือดร้อนขาดแคลนน้ำอุปโภคบริโภคและทำการเกษตร